ลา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 เอ๊ะวันนี้เราจะทำอะไรดีนะ อ๋อ คิดออกแล้ว เราไปทำต้นคริสต์มาสดีกว่าอัลล่านี่ใส่ทิชชู่ลงไป ใส่ไปทุกอย่างเลยรองเท้าก็มี เอ๊ะสวยหรือยังนะ ขอถ่ายรูปแป๊บหนึ่งอึ๊บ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 
เฟเซอร์ นี่มันต้นคริสต์มาสอะไรของแกนี่ มีทุกอย่างเลยรองเท้าฉันก็เก็บมาใส่ เก็บออกให้หมดเลยนะ
อู้อะไรก็ไม่ได้เลยบอสดุอย่างเดียวเลย ความสุขเล็กๆน้อยๆเราทำก็ไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไรนี่บอส
ต้นคริสต์มาสอะไรของแกไม่รู้ มีทุกอย่างเลยรองเท้าฉันก็เก็บไปใส่ แล้วฉันจะใส่รองเท้าที่ไหนนี่
เต้นระบายความเครียดสักหน่อยอุ๊บอ่ออุ๊บอ่อด้านหลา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 
สักจะบ้าขึ้นทุกวันแล้วนะแก เฟเซอร์
สวัสดีครับทุกคน พี่ Paoo มาแล้วครับ วันนี้เราอยู่ในเกมแกล้งไอ้สองจอมโจรแสบครับทุกคน รู้สึกว่าวันนี้เฟเซอร์จะอารมณ์ดีมากเลยครับ ตื่นเช้ามาจัดต้นคริสต์มาสในบ้านครับทุกคน แต่ เราจะทำไงดีนะวันนี้ถึงจะแกล้งไอ้สองจอมโจรแสบนี้ได้ เดี๋ยวพี่ Paoo ขอคิดไปทีละ step ก่อนนะครับทุกคน เราถึงจะคิดออก เราต้องไปหาดูอุปกรณ์ก่อนว่า จะมีอุปกรณ์อะไรที่จะให้เราไปทำภารกิจในวันนี้ครับทุกคนอึ๊บอึ๊บเฮ้ย ตรงนั้นเหมือนมีอะไรครับทุกคน เฮ้ย ตัวอะไรมาขุดหลุมตรงนี้นี่ เดี๋ยวพี่ Paoo ขอดูก่อนครับทุกคน เฮ้ย รูเบ้อเร่อเลย รูอะไรก็ไม่รู้ หรือว่าจะเป็นรูกระต่าย หรือรูอนาคอนด้าใหญ่ครับทุกคน พี่ Paoo ก็ไม่รู้กันแต่ตรงนี้เหมือนว่าไอ้สองจอมโจรแสบมันจะเลี้ยงไว้ครับทุกคน เพราะว่ามันมีจานให้อาหารมันด้วยครับ เราต้องรู้ให้ได้ครับว่ามันเลี้ยงอะไรไว้ครับทุกคน เราต้องพี่ Paoo คิดว่า เราต้องไปหาอาหารมาให้มันครับ มันถึงจะออกมา เราถึงจะรู้ได้ว่ามันเป็นรูอะไรครับทุกคน ตอนนี้ดูเหมือนเฟเซอร์จะเดินออกมาตรงที่เราครับใช่จริงๆเลยครับคนวิ่ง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 ก่อนดีกว่าอึบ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 โอ้ไปหลังบ้านก่อนดีกว่าครับทุกคนเฟเซอร์นี้ขยันไล่จริงๆเลยครับ พอเริ่มเกมมาเฟเซอร์ไล่อย่างเดียวเลยครับอึบอึบอึบตามมาเลยเฟเซอร์ เราจะไปหลบตรงบันไดที่เดิมครับทุกคนที่เราเคยหลบเอ้ยไอ้บอสก็เอากับเขาเลยครับ วิ่งตามมาอีกแล้วเอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นตรงนี้ก่อนแล้วกันเออโอ้โหมันมาทั้งสองคนเลยครับทุกคนเอ้ยนู่นนู่นนู่นมันไปวิ่งเข้าไปในบ้านแล้ว <laughs> จับข้าไม่ได้หรอกเจ้าเฟเซอร์เจ้าบอส <laughs> มันขึ้นบันไดไม่ได้ครับทุกคน มันวิ่งเข้าไปในบ้านแล้ว แล้วมันก็ รู้สึกว่ามันจะหยุดแล้วครับ เรารีบไปหา อุปกรณ์ที่จะมาทำภารกิจดีกว่าครับทุกคน ดูในห้องนี้สิมีอะไรไหมเอ้ย ตรงนี้ เหมือน มีถุงมือครับทุกคน พี่ Paoo ใส่ไปก่อนแล้วกัน อึ๊บอึ๊บอึ๊บตอนนี้มันอยู่ชั้นล่างครับ เราจะสำรวจตรงสองห้องนี้ก่อนครับทุกคนว่ามีอะไรที่เราจะเอาไปใช้ได้ครับ ตรงนี้มีกับดัก พี่ Paoo เอาไปวางตรงหน้าบันไดที่มันจะเดินขึ้นมาก่อนครับทุกคนอึ๊บอึ๊บเรียบร้อย แกเดินขึ้นมา แกโดนกับดักข้าแน่เจ้าเฟเซอร์อึ๊บอึ๊บเข้าไปดูในห้องนี้มีอะไรไหม ห้องนี้ไม่มีอะไรครับทุกคนอึ๊บอึ๊บ แต่ พี่ Paoo คิดว่า เราต้องเข้าไปดูในห้องครัวครับทุกคน เอ้ยเฟเซอร์มาแล้ว แล้วก็โดนกับดักเราแล้วครับทุกคน <laughs> พี่ Paoo บอกแล้วว่าวางกับดักไว้ตรงนั้น มันต้องเดินมาเหยียบแน่ๆเลย เรารีบเข้าไปดูในห้องครัวดีกว่าครับทุกคน เพื่อที่จะไปหาอาหารมาล่อไอ้เจ้าสัตว์ที่มันอยู่ในรูให้มันออกมาครับ ซึ่งพี่ Paoo ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่ามันเป็นตัวอะไรครับทุกคนอึ๊บเดี๋ยวไปสำรวจในห้องครัวก่อน เผื่อมี อาหารที่จะไปล่อมันออกมาเดี๋ยวเราวางกับดักไว้ตรงนี้ก่อนเพื่อความปลอดภัยครับ ถ้ามันเข้ามามันจะโดนกับดักเราก่อนครับทุกคนอึบอึบ ตรงนี้ในครัวเฮ้ย ตรงนี้เหมือนจะมีอาหารครับทุกคน แต่มันมีสองอย่างครับ มีเนื้อ กับมีผักครับ มันเป็นสัตว์อะไรนะ มันกินทั้งเนื้อกินทั้งผักเลยเหรอ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนมีอะไรในตู้เย็นมีอะไรไหมไม่มีครับทุกคน อึบ ตรงนี้ไม่มีอะไร เฮ้ย ตรงนี้ เหมือนจะมีอะไรบางอย่างครับทุกคน เป็นเข็มฉีดยาครับ หรือว่า เราจะเอาเข็มฉีดยานี้ไปฉีดในอาหาร แล้วก็เอาไปให้ไอสัตว์ตัวนั้นกินครับทุกคน เออเอาเดี๋ยวพี่ Paoo ลองเอาตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน มันมีอยู่ สามอันครับทุกคน เราจะเลือก เป็นอันไหนดีนะ อาหารพี่ Paoo ขอเลือกเป็นเนื้อสัตว์ก่อนครับทุกคน เพื่อที่เราจะได้รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรครับ เราฉีดยาเข้าไปครับ แต่ยาก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยาอะไรครับทุกคน มันมียาอยู่สามเล่มครับทุกคน พี่ Paoo เลือกเล่มที่หนึ่งมา แล้วก็ลองฉีดไปที่เนื้อ แล้วลองเอาไปล่อไอสัตว์ที่มันอยู่ในรูออกมาดูก่อนครับทุกคนว่าเป็นตัวอะไร แล้วถ้าไม่ได้เราค่อยไปเปลี่ยนเป็นผักครับทุกคนอึบอึบอึบมาแล้วไอ้เจ้าตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ในรูออกมากินอาหารได้แล้ววางไว้ตรงนี้นะเอ้ยอึบ เฮ้ย มันออกมาแล้วครับทุกคนเฮ้ย มันคือเจ้าเม่นครับ โอ้โห ตัวใหญ่เบ้อเลยครับ มันกินเนื้อไปแล้วครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันมองหน้าเราแล้วเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห โดนกัดครับทุกคน ภารกิจไม่ผ่านเลยครับ เรามาลองใหม่แล้วกันครับทุกคน เฮ้ยเจ้าบอสเฮ้ยโอ้โหเกือบแล้วครับทุกคน โอ้โห พี่ Paoo ไม่รู้ว่าเจ้าบอสมันมาแอบตรงนี้ครับ เดี๋ยวรอให้มันเดินไปก่อนครับทุกคน เราค่อยเข้าไปครับ มันไปแล้วครับ เราย่องเข้าไปก่อนดีกว่า คราวนี้พี่ Paoo จะเลือกเป็นผักผลไม้ครับให้มันกิน ดูซิว่ามันจะดุไหมครับทุกคนอึบอึบเราไปเลือกเข็มฉีดยาใหม่แล้วกัน มันมีอยู่พี่ Paoo คิดว่า เราเอาเป็นตัวทีแล้วกันตัวสุดท้าย มันน่าจะเป็นยานอนหลับครับทุกคนเอาไปลองดูแล้วกัน แต่ตอนนี้เราไม่เอาแล้วเนื้อเราฉีดไปที่ผลไม้เอ้ยตอนนี้เฟเซอร์มาแล้วแล้วก็โดนกับดักเราแล้วครับทุกคน <laughs> เดินกลับไปแล้วครับ พี่ Paoo ใช้เข็มที่เป็นตัวทีฉีดเข้าไปในผักผลไม้แล้วเราลองเอาไปให้มันกินก่อนครับทุกคนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ พี่ Paoo บอกว่ามันจะเป็นยานอนหลับครับทุกคนอึบอึบอึบรีบวิ่งเลยดีกว่าอึบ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 มาแล้วไอ้เจ้าเม่นข้าเอาอาหารมาให้แล้วแต่คราวนี้เป็นผักนะกินให้อร่อยนะอึบอึบมันออกมาอีกแล้วครับทุกคนโอ้โหมองหน้ามองซ้ายมองขวามันกินผักมันก็กินครับทุกคนผลไม้มันก็กินมันกินเข้าไปแล้วแต่ตอนนี้รู้สึกว่า มันจะหลับแล้วครับทุกคนโอ้โหเสียงกรนดันสนั่นเลยครับได้การละภารกิจของเราผ่านมาอีกหนึ่งขั้นครับทุกคนเจ้าเม่นกินผักผลไม้ที่เราเอามาให้ที่เรา ฉีดยาเข้าไปรู้สึกว่าจะเป็นยานอนหลับครับหลับสบายเลยครับ เราเอาเจ้าเม่นนี้ไปทำภารกิจแล้วกันครับทุกคนแต่พี่ Paoo บอกไว้เลยว่าทุกคนก่อนเราจะจับเม่น เราต้องใส่ถุงมือก่อนนะครับซึ่งถุงมือก็อยู่ชั้นบนครับทุกคนพี่ Paoo ใส่มาแล้วเรารีบ เอ้ย เจ้าบอสเดินลงมาพอดีเลยครับทุกคนพี่ Paoo คิดออกแล้วครับว่า เราจะทำอะไรครับพี่ Paoo จะเอาเจ้าเม่นตัวนี้ ไปทำต้นคริสต์มาสแทนต้นที่ไอ้เจ้าเฟเซอร์มาทำไว้ครับทุกคน เราลงไปชั้นใต้ดินก่อนดีกว่าเพื่อที่จะไปหาอุปกรณ์เอ้ยตอนนี้เอ้ยเจ้าเฟเซอร์วิ่งตามมาแล้วโอ้โหติดเมื่อกี้เกือบโดนโอ้โหหลบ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 ก่อนโอ้ โชคดีครับทุกคน ที่มันไม่วิ่งตามเราลงมาชั้นล่างได้ไม่งั้นเสร็จแน่เลยครับเอ้ย ตรงนี้มีอุปกรณ์ที่เราจะไปทำต้นคริสต์มาสครับทุกคนหาพี่ Paoo ได้มาแล้ว พี่ Paoo จะเอาเจ้าเม่นตัวนี้แหละไปทำต้นคริสต์มาสแทนที่ต้นที่ไอ้เจ้าเฟเซอร์มันทำเก็บไว้ครับทุกคน รีบขึ้นไปก่อนดีกว่าแต่เอ๊ะ ต้นคริสต์มาสมันสีเขียว เม่นมันสีดำ พี่ Paoo ต้องไปหาอุปกรณ์อีกหนึ่งสิ่งครับซึ่งพี่ Paoo คิดว่าน่าจะเป็นสเปรย์ครับทุกคน เราขึ้นไปดูชั้นบนก่อนว่าจะมีสเปรย์สีเขียวที่เราต้องการไหมอึบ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 เฮ้ย ตอนนี้เฟเซอร์มันอยู่ในห้องตรงข้ามเราครับทุกคนเรามาตรงระเบียงหลังคาก่อนดีกว่าเอ้ยค่อยๆไต่นะครับทุกคนระวังหล่นนะมันสูงด้วยถ้าตกลงไปนี่รับรองว่าขาหักแน่ครับทุกคน อึบอึบอึบ เรามาเข้าตรง ประตูห้องน้ำนี้แล้วกันเพื่อที่จะไปหาสเปรย์สีเขียว ไม่รู้ว่าห้องนี้จะมีไหมอึบอึบ จะมีไหมนะเฮ้ย มีไหมทุกคนอ้าวเจอแล้วครับทุกคนแจ็คพอตเลยครับโชคดีครับ ที่เราหาสเปรย์สีเขียวได้เร็วจริงๆครับภารกิจของเราก็จะสำเร็จเร็วขึ้นครับทุกคนอึบอึบอึบรีบไปทำ ต้นคริสต์มาสเม่นดีกว่าครับทุกคน <laughs> ตอนนี้เจ้าเม่นมันสลบอยู่ครับทุกคน เอ้ยพี่ Paoo ลงตรงนี้ก่อนอึ๊บสูงจริงเลย ตอนเจ้าเม่นมันสลบอยู่ครับทุกคน ถ้าเราทำต้นคริสต์มาสแล้วมันฟื้นขึ้นมา ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าบอสและเจ้าเฟเซอร์ครับ มาคอยลุ้นแล้วกันครับทุกคนฮ่าตอนนี้มันอยู่ชั้นบน เจ้าบอสกำลังนั่งดูหนังอยู่ เรารีบทำเลยก่อนดีกว่าครับทุกคน แล้วเอาเม่นเข้าไปแทนแล้วก็เอาอุปกรณ์ที่เราได้มาจากชั้นใต้ดินใส่เข้าไป โอ้โหสวยครับทุกคน แต่อย่าลืมพ่นให้มันสีเขียวครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห ต้นคริสต์มาสเม่นครับทุกคน <laughs> ถ้ามันมาดูมันจะเป็นยังไงนะถ้าไอ้เจ้าเม่นนี้มันฟื้นขึ้นมาครับทุกคน พี่ Paoo หลบออกไปด้านนอกก่อนดีกว่าครับทุกคน เพื่อที่จะมาลุ้นว่าภารกิจของเราจะสำเร็จหรือไม่ครับทุกคน <laughs> ฮ่าตอนนี้มันเดินมาแล้วครับ
เฟเซอร์ ใครมาทำต้นคริสต์มาสไว้ตรงนี้นี่ สวยจังเลย
ไหนบอส
นี่ไง แกทำใช่ไหม ดีมาก มันต้องทำอย่างนี้ มันถึงจะสวย
เอ๊ะเราไม่ได้ทำนะ แล้วใครมาทำมาเอาผมทำเองครับบอส สวยไหม
เยี่ยมมากเลยเฟเซอร์ ข้าชอบจริงๆเลย ขอจับดูหน่อยนิดนึงนะ เฮ้ย ทำไมมันขยับได้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อะไรนี่
บอสเอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งก่อนบอสวิ่งก่อนเอ้ยเป็นไงบ้างบอส
ดูสิเฟเซอร์ ข้าโดนหนามไปเต็มหน้าเลย ดึงออกให้ข้าหน่อย
ภารกิจของเราสำเร็จครับทุกคน เจ้าเม่นฟื้นขึ้นมาพอดีนะครับ แล้วก็สลัดขนเต็มหน้าเจ้าบอสกับเจ้าเฟเซอร์เลยครับทุกคน <laughs> วันนี้พี่ Paoo ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน